สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะวันนี้พี่ก็ต้องช่วยตัวเองแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าหงอกขึ้นเต็มแล้ว เพราะว่าพี่สระผมมา สระผมมาและสีที่พี่พ่น ที่ผักชีโรยหน้านะคะ ทุกคนก็ได้ โดนยาสระผมแล้วก็น้ำ ไอเอาไปหมดแล้วเนาะทุกคนทีนี้ก็เหลือแต่หงอกค่ะทุกคนนี่พี่ก็ต้องย้อมเองเนาะเพราะว่าตั้งแต่มาเมื่อมาจากเมืองไทยนี่ก็พี่ว่าได้เวลาที่จะย้อมแล้วเนาะจะได้รักษา รากผมหน่อยเนาะเพราะว่า ต้องรออีกสีที่เราย้อมมาจากเมืองไทยน่ะจางลงไปเยอะหน่อยเนาะทุกคนแล้วก็ให้เส้นผมที่งอกน่ะขึ้นมายาวหน่อยเนาะทุกคนพี่ก็คิดว่าจะช่วยทำให้ผมพี่ไม่เสียเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นผมงอกนี่เรารู้สึกว่า ยาวเร็วมากนะทุกคน แต่ว่าบางคนก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยาวเลยหมายความว่าผมเราอะย้อมน่ะมันไม่ติดค่ะทุกคน แต่พี่คิดว่าไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่าพี่สังเกตได้ว่าหรือทุกคนหรือบางคนก็สังเกตได้ว่าไอ้รากผมเราน่ะมันยาวเร็วมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ผมเราก็ยาวด้วยนะไม่ใช่ว่าเราย้อมงอกแล้วก็ ไอ้งอกไม่ติดน่ะมันไม่ใช่ค่ะทุกคนเนาะ พี่จะเปิดอันนี้ก่อนนะก่อนที่พี่จะใส่ถุงมือ เพราะว่าถ้าใส่ถุงมือแล้วพี่จะเปิดอันนี้ไม่ได้ค่ะทุกคนพี่จะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะทุกคนของเดนมาร์กนะคะ หรือว่าของที่ไหนไม่รู้แต่ที่เดนมาร์กนะมีถมเทไปค่ะเพราะว่าต้องรอ ช่วงลดราคาพี่ก็จะซื้อทีเดียวสองกล่องเลยค่ะทุกคนเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะขายเป็นไอ้สองกล่อง สองกล่องก็ลดราคาประมาณสักห้าสิบกว่าโคนนะคะทุกคนพี่ก็เลยต้องรอช่วงลดค่ะเพราะว่าเราย้อมประจำเนาะทุกคนต้องช่วยประหยัด <laughs> พี่ก็จะย้อมสีดำเหมือนที่พี่ย้อมเอมาจากเมืองไทยนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ว่าส่วนมากแล้วพี่ก็ไม่ไม่ชอบสีดำเท่าไหร่เนาะแต่ว่าได้ย้อมมาแล้วเนาะ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนสีบ้างแต่ว่าย้อมสีดำนี่มันก็ไอ ไม่ดีตรงที่ว่าอะไรทุกคน ตรงที่ว่าเวลางอกเราขึ้นมาเยอะอ่ะมันจะดูไม่ดีเลยอ่ะ จะไม่เหมือนสีน้ำตาลอ่อนหรือว่าสีโค้กเนาะถ้าพวกนั้นเวลาพวกสีนั้นอ่ะเวลาเราย้อมแล้วเวลางอกเราขึ้นมานะทุกคนก็จะไม่เห็นงอกเท่าไหร่ไงก็จะออกเป็น แดงๆจางๆเนาะแต่ไม่ใช่สีดำนะทุกคน คิดผิดนะเนี่ยที่ย้อมสีดำอ่ะเพราะว่ามันจะน่าเกลียดมากเลยหัวผมเราอ่ะ ผมพี่น่ะ จะน่าเกลียดมากเลยย้อมสีดำแล้วเวลาไอ้สีมันจางลงอ่ะทุกคนไม่มีใครช่วยหรอกค่ะคนเมืองนอกถ้าไม่เข้าร้านเสริมสวย เราก็ย้อมเองค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายของการ ไอ้เข้าเสริมสวยนี่ เยอะมากเนาะทุกคนโอเคค่ะพี่ก็ นี่เขย่าก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวให้เข้ากันก่อนเนาะคนพี่จะย้อมแค่แค่รากผมพี่ก็จะใส่ถุงมือแบบนี้ค่ะ ต้องใส่ถุงมือแบบนี้เพราะว่าใส่ถุงมือที่อยู่ในกล่องอ่ะมัน มันมันใหญ่ค่ะทุกคนเนี่ยมันใช้ไม่ได้ค่ะมันจะลื่น เราก็ใช้อันนี้เราก็ทิ้งเลย ง่ายดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ก็เขย่าแล้วเดี๋ยวพี่จะย้อมเลยนะคะ ก็ดัดดิดตรงนี้ออก นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ตรงรากก่อนเลยจากผมมา ต้องแบ่งผมก่อนเนาะ เพราะว่าผมพี่เยอะมาก แต่พี่ก็ถ้าถ้าย้อมแต่รากก็สามารถที่จะ ไอ เหลือนะคะกระปุกนี้ก็จะเหลือค่ะทุกคน นี่ ขยี้เข้าไปเลย มองไม่เห็นหรอกข้างหลังอะแต่ว่าเราก็ใช้ระบบสัมผัสเอาค่ะ เนาะ พี่คิดว่าทุกคนก็อาจจะทำเหมือนพี่นะที่อยู่เมืองนอกอะหรือว่าอยู่เมืองไทยก็เช่นกันเพราะว่าเราต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะไปเข้า ไอ ไปเข้าร้านเสริมสวยหรือว่าบางคนก็ไม่มีเวลาด้วยเนาะ ย้อมเองก็ประหยัดตั้งเยอะ นี่ค่ะเราเพราะว่าตุ้มข้างๆหูนี่ต้องเน้นหน่อยเพราะว่าพี่ชอบมัดผมค่ะทุกคนถ้ามัดผมแล้วเขาก็จะเห็นเนาะ ข้างหู นี่เลยมันต้องช่วยตัวเองและตรงนี้เราก็ใช้ระบบสัมผัสเลยค่ะทุกคน แล้วก็ขยี้เข้าไปให้ทั่ว เพราะว่าสีของเขานี่มันมันไม่ติดหนังหัวนะคะทุกคนมันจะติดแค่ผมค่ะ จะไม่มาดำเมี่ยมเหมือนบ้านเรานะ บ้านเรานี่เวลา ใส่ลงไปโดนผิวนี่บางทีแทบจะ ล้างไม่ออกเลยเนาะทุกคนเนาะแต่ไม่ใช่ของเดนมาร์กนะคะ ของเดนมาร์กนี่จะติดแค่ผมเท่านั้นเพราะผิวเรานี่จะ สระผมแล้วก็ออกหมดเลยค่ะทุกคน ตอนครั้งแรกที่พี่มานะพี่ก็ ให้ไอ้น้องของแฟน ย้อมให้ค่ะพอเขาย้อมแล้วเขาก็บอกว่าเออกลัวจะติดหนังที่ไอ้ตรงนี้ตรงข้างหน้าพี่บอกว่าไม่ต้องห่วง มันมันไม่ติดหนังหรอกเดี๋ยวพอเราสระผมมันก็ออกแล้วจริงเหรอ จริง แต่เขาก็เห็นว่าพอเราสระแล้วมันก็ออกจริงๆมันไม่มาติด หนังหัวเนาะ โอเคค่ะทุกคนพี่ก็ เดี๋ยวรอให้พี่ย้อมเสร็จก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่า ว่ามันจะ เลยติดดีไหมนะทุกคน เพราะว่าพี่ก็ มัน พี่ไม่อยากจะถ่ายทำหรือถ่ายคลิป นานเกินค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะฉีดเข้าไปเลย เออทำไมไม่ออกอ่ะ รูตันไง เราก็จะเมื่อยมือหน่อยนะคะใหม่ๆแต่พี่ชินแล้วค่ะทุกคน เมื่อยก็ต้องทนอ่ะเพราะว่าไม่มีใครช่วยเราเนาะ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเพราะมันมีปากแหลมๆอยู่แล้ว แล้วก็ขยี้เข้าไปเลย เหมือนเราสระผมเลยง่ายๆ ตรงโคนอ่ะ พี่ว่าง่ายดีนะเพราะว่า เราก็จะมาดูว่าติดหรือไม่ติดแค่นั้นเนี่ย นี่ค่ะทุกคน พอพี่เพิ่งสระผมมาจากที่ทำงานค่ะพี่ก็เลย ต้องรีบย้อมแล้วเพราะไม่งั้นน่ะ ดูไม่ได้เลยแก่งากเลย เดี๋ยวช่างพงจะเรียกยาย <laughs> ช่างพงอยากจะเรียกพี่ยายอยู่ <laughs> ฝากถึงคลิปนี้ฝากถึงช่างพงด้วยว่าเป็นยายแล้วนี่ต้องรีบย้อม ต้องเอาไอ้ ยาเสริมความงามมาช่วยเผื่อจะได้ เด็กขึ้น <laughs> ช่างพงอยากจะเรียกยายเต็มทีแล้ว เดี๋ยวช่างพงเห็นช่างพงก็จะบอกว่า <laughs> ยายวันแล้ว เรียกยายก็ถูกเลยค่ะเพราะว่าพี่นะมีเหลนแล้วเนี่ยไม่ใช่ลูกพี่หรอกลูก <laughs> ลูกของลูก ลูกของ ไอ้หลานของพี่หลานของญาติที่อยู่ทางเมืองไทยนะเราก็ได้หลานกันหมดแล้วทุกคน เหลนแล้วก็มีลูกมาก็เป็นเหลนแล้ว ก็สมควรเป็นยายแล้ว <laughs> แต่พี่ยังไม่ได้เป็นยาย ลูกพี่ยังเพิ่งสิบสี่ปีเอง พี่ยังไม่มีหลาน ย้อมไปเลยย้อมมันทั่วเลยนี่ค่ะทุกคน ขาวโพลนเป็นขี้แมงวันเลย เพราะว่าผมเส้นใหญ่ด้วยนะ พี่นะ นี่ เข้าไปเลยเข้าไปแค่นี้เลยมันไม่ติดหรอกเดี๋ยวเวลา สระก็ออกแล้ว พี่หวังว่าคลิปนี้ <laughs> ช่างพงไม่ได้ดู <laughs> ช่างพงไม่มีเวลามาดูของเอ้ยคลิปของไอ้พี่ Wanapa Danmark หรอก <laughs> ถ้าดูช่างพงก็จะเรียกยายอะไรงอกจนเต็มเต็มหัวหมดแล้ว เอามันคือบ่ออก เราต้องย้ำตรง ตรงขอบขอบนี่ค่ะทุกคนย้ำย้ำ เพราะว่าจะมองเห็นชัดมาก ข้างหลังเราไม่สนใจหรอก เพราะว่า ข้างหลังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ค่ะทุกคน งอกแต่ข้างหน้าเนาะเพราะว่ามันเป็นทุกคนก็จะงอกแต่ข้างหน้าก่อนเนาะ ข้างหลังก็ไม่ค่อยงอกจะปิดอันนี้ก่อน ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากถึงช่างพงด้วยว่าเสียใจด้วยค่ะคุณไม่ได้เห็นงอกของพี่วันหรอกและคุณก็ไม่ได้เรียกพี่วันว่ายายแน่นอนเพราะพี่วันมีอันนี้ <laughs> ฝากถึงช่างพงด้วยนะคะ เอฟ ซี บอกช่างพงด้วยว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยคุณไม่ได้เห็นงอกพี่วันหรอก <laughs> เพราะว่าพี่วัน ใช้จนหมดกระปุกเลยเพื่อซ่อนงอกแล้วก็ <laughs> ช่างพงไม่มีทางเรียกยายแน่นอนเพราะว่าไม่เห็นหัวงอกของพี่นะคะทุกคนตอนนี้พี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดูข้างหลัง ก็ใส่สเต็มเลยค่ะทุกคน นะคะพี่ย้อมพี่ย้อมแต่รากผมนะคะทุกคนเพราะว่าผมพี่ที่ยาวนะดำอยู่แล้วเนาะพี่ก็เลยใช้หมดกระปุกเลยค่ะใช้ไอ้ ที่ที่ย้อมรากรากผมเนาะที่ไอ้หัวที่ผมผมนะคะทุกคนอย่าพูดงอกเดี๋ยว <laughs> ช่างผมเซล <laughs> ค่ะทุกคนอันนี้ก็รอให้แห้งก่อนนะคะแล้วพี่ก็จะล้างออกเนาะแล้วค่อยไอ้ ค่อยดูว่าสีมันจะติดดีไหมนะนะคะทุกคนนะแล้วก็บอกให้ช่างพง <laughs> ช่างพงผิดหวังขอเสียแสดงความเสียใจกับช่างพงอีกครั้งนะคะว่าคุณไม่ได้เห็นหัวงอกพี่หรอกและก็เรียกยายไม่ได้ถ้าไม่มีผมงอกเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดติดตามพี่ Wanapa ด้วยนะคะและพี่นะคะอย่าเรียกยาย เพราะอุตส่าห์ย้อมงอกแล้วอย่าเรียกยายนะคะ เอฟ ซี เนาะเรียกพี่เถอะ แหม แหม ปลอบใจตัวเองเอายายก็ยายเนาะเรียกยายก็ยายก็ตามสบายก็สมควรแล้วอายุจะห้าสิบปีแล้วเนาะจะให้เรียก พี่ก็แหม อายเนาะอายแทน โอเคค่ะยายก็ยายถ้าช่างพงจะเรียกนะ <laughs> แต่ว่าคุณไม่ได้เห็นหัวงอกพี่วันหรอกเพราะว่าพี่วันจะต้องยอม <laughs> ยอมแล้วเวลาถ้าไปหาช่างพงอีกกับไอ้คุณต้อมอีกก็จะยอมไปเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวอายช่างพงช่างพงเรียกยายโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ พี่ก็ใช้อันนี้ค่ะเช็ดออกเนาะต้องเช็ดออกเอ้หน่อยนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวมันจะแห้งไปเวลาเราเดินอยู่ในบ้านเดี๋ยว <laughs> แฟนกับแฟนกับลูกจะตกใจเนาะทุกคนเราเช็ดออกหน่อยนึง เนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนผิดถูกอะไรอะไรก็ ขอให้อภัยให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนมือใหม่แล้วก็พี่ก็จะปรับปรุง มือตัวเองเนาะให้ให้มันดีขึ้นเนาะทุกคนจะได้ไม่ไอ้ตาลายเนาะ พี่ก็ เอขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ